นี่ลูกหว้านี่ไง ลูกหว้าสุกเต็มต้นเลยนี่ ดำปื้อลือปื้อลือนี่ นี่ อุ้ย ชัด นั่น นี่นะฮะ ลูกหว้าเต็มต้นเลยคุณผู้ชม สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะฮะ คลิปนี้พามานะ มาดูความเปลี่ยนแปลงนะฮะ การอัปเดตล่าสุดนะฮะ หลังจากที่เรามาทอดผ้าป่านะฮะ เมื่อนะ 2-3 เดือนที่แล้วเนาะนะครับผม
โพนสว่างเนาะ
โพน
โพนสว่าง
นะ บ้านโพนสว่างใต้
เรามาทำอะไรนะ
ตำบลถ้ำเจริญ อำเภอโซ่พิสัยนะฮะ
เรามาทำผ้าป่าเนาะเสือ
ผ้าป่านะครับ เพื่อบูรณะวัดนะฮะ
ตอนที่มานี่คือรื้อสังกะสีเนาะ
มีการรื้อออกหมดเลยนะฮะ
รื้อออกหมดเลย
เพราะว่า
ตรงนี้ยังไม่ได้มุง
ศาลาที่สร้างมาหลายสิบปีเนี่ยนะฮะ โดนมอดโดนปลวกนะ กินไม้กินหมดเลยเนาะนะฮะ
ใช่แล้ว
เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตนะว่านะฮะ เขาทำอย่างไรกันบ้างเนาะนะฮะคุณผู้ชมนะฮะ นะ ส่วนศาลาหลังใหญ่นี่นะ จะเป็นงบมาจากทางราชการเนาะนะฮะ
เรายังไม่ได้มา
อันนี้คือที่เราบูรณะใหม่เนาะนะครับ
ภายในสวยมาก
โอ้โห แม่ดาถึงกับตะลึง
แม่ดาถึงกับตะลึงเลย เป็นอะไรเอ่ย สวยงามมากเลยใช่ไหม โอ้โห เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
แล้วไม่ไปนะ
พัดลมก็บ่ต้องใส่ ไฟก็บ่แล้ว มันยาก ยากต้องไปไถนา
นะ ก็นะ คงไว้เฉพาะตัวเสานะฮะ เสาปูนนี่นะฮะ คงไว้นะครับผมนะ ส่วนนะ โครงหลังคานะฮะ ทั้งหมดนะฮะ คือรื้อออกเนาะนะครับผม แล้วก็เปลี่ยนจากไม้เป็นเหล็กนะฮะ ใช้เหล็กปล่องใหญ่หนาอย่างดีเลยนะครับคุณผู้ชมนะ โอ้ เห็นแล้วปลาบปลื้มใจเป็นอย่างยิ่งนะ นี่คือสิ่งที่นะ ลุงพลป้าแตนนะ ยูทูบเบอร์ แล้วก็ FC TP ทั่วโลกนะ ได้มีส่วนร่วมนะ ในการบูรณะวัดนะ โดยการนี่นะครับ เปลี่ยนหลังคาใหม่ให้กับทางวัดนะฮะ คุณผู้ชมเนาะนะฮะ โอ้
แต่ไฟ
ไม่น่าเชื่อนะฮะ
เป็นไฟอันนี้เนาะ เพิ่นอาจจะเป็นไฟอันนี้ หรือว่าไฟแบบนี้ประหยัดกว่าสว่างกว่า
ประหยัด
พี่ลองเปิดดูสิ
ประหยัด เนี่ย โอ้ นั่น นั่น โอ้ สว่างดีมากเลย แล้วก็ติดพัดลมรอบเลยนู่น ติดพัดลมรอบเลย
พัดลมเพดานไอ้พัดลมข้าง
พัดลมติดฝาผนังเนาะนะฮะ
อ่ะปิดเลย
เสือเห็นอะไรไหมเสือ เสือเห็นอะไรไหม อยู่ตรงนี้เสือเห็นอะไรไหม
ไหน ไม่ได้เห็นอะไรไม่ได้
เออ
ไม่ได้เห็นอะไร
เห็นของเก่าของแก่
ไหนล่ะ
งาช้างไง
ดูจากอะไรตรงไหน
งาช้าง
อ๋องาช้างอ๋อ
อืม อืม
ครับ
ทาสี
อ๋อทาสี
ใช่ใช่ ไป
ไป
เสือมีอะไร
นะฮะ ทาง กรรมการวัดนะฮะบอกผ่านป้าแตนมาว่า
ให้เสือเป็นคน อ่ะเดี๋ยวค่อยไป
ให้เสือเป็นคนพูดด้วยเพราะว่าเราพูดไม่เก่ง
แป๊บหนึ่ง
มา
ไป
เดี๋ยวรอเสื้อก่อน
เอาโป๊ะมา
ไปอ่ะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เสือกล้องมาเสือกล้องมา
ไหนอะปุ๊อะ
นี่มุมนี้มุมนี้มุมนี้สวยนี่เราจะเห็นกำแพงด้วยปุ๊มา เดี๋ยวรอปุ๊ก่อน เราจะมีข่าวแจ้งจากคณะกรรมการนะ
มันต้องเห็นทั้งหมด นี่มาตรงนี้ดีกว่าเห็นหมดเลย
เอา
นี่มันจะมองเห็นทั้งหมดเลย
ไปนะพอดีเราจะมีข่าวแจ้ง FC
ข่าวแจ้งนะครับ
นะ จากคณะกรรมการ
โอเค
จ้ะ
นะแจ้งข่าวนะฮะ นะแจ้งข่าวให้ FCTP ทั่วโลกนะฮะทุกท่านนะฮะท่านใดที่อยากจะมีส่วนร่วมนะฮะในการบูรณะศาลาหลังนี้ให้แล้วเสร็จแบบ 100% นะฮะนั่นก็คือยังคงมีนะครับบางส่วนนะฮะที่ยังไม่สมบูรณ์นะฮะคือการทาสีนะฮะรอบศาลาใหม่ทั้งหมดนะฮะด้วยงบนะฮะ 6,000 บาทนะฮะคุณผู้ชมท่านใดที่นะอยากนะจะมีส่วนร่วมในบุญครั้งนี้แจ้งความประสงค์ผ่านนะช่อง YouTube ทุกคนเลยนะทุกช่องที่ท่านมีเบอร์โทรหรือมีไลน์นะครับผมนะคาดว่านะหลังจากคลิปนี้เผยแพร่ออกไปก็นะรีบโทรรีบติดต่อกันเข้ามาเยอะๆนะคุณผู้ชมนะเอาให้เสร็จเอาให้ได้งบ นะภายในวันนี้ไปเลยนะคุณผู้ชมนะครับผม
ขนลุกเลยคือใกล้จะสมบูรณ์แล้วแต่ยังไม่สมบูรณ์เนาะยังไม่ใช่ค่ะยังขาดสี
ดีมากๆนะฮะใกล้แล้วใกล้แล้วเนาะนะฮะครับผม
ดูข้างในสวยแต่ว่าข้างนอกยังหมองอยู่เลย
สวยมากสวยมาก ไป
ครับผมนะครับ
เดี๋ยวเราเดินไปเราเดิน
งบ 6,000 บาทเท่านั้นเองนะฮะคุณผู้ชมนะฮะ
ค่ะ
ทาสีรอบศาลานะแล้วทุกอย่างก็จะดูใหม่ไปเลย
ร้อยก็ได้ค่ะ
เออ
อยากให้สมบูรณ์แบบเนาะ
นะแล้วมันจะดูใหม่ไปเลยเนาะ
แต่ทาสีปุ๊บจะสวยเลยนะ
ใช
สวยเพราะดูข้างในนี่สวยแล้วแต่ว่าข้างนอก
่ นะน่าจะเป็นสีโทนเดิมแหละนะฮะเป็นสีโทนครีมแดงเนาะนะฮะ
สีหมดเนาะ
สีหมดสีหมด
สีครีมแดงนะครับคือโทนสีที่เข้ากับ ผนังของ ด้านบนด้วยเนาะนะฮะ
ก็คือจะเป็นสีแดงเนาะ
ใช่
ครีมแดงครีมแดงสวยดีสวยดีสวยดี
โอเคค่ะ ยังขาดสีนะคะในงบ 6,000 บาท
ครับผม
งบ 6,000 บาท FC ท่านใดที่มีความประสงค์จะร่วมอนุโมทนาบุญสาธุนะคะ
นะฮะเบอร์โทรแล้วก็ ID Line ของพี่เสือก็ 0996764235 นะฮะ
แม่ดาก็จะได้มอบรวบรวม
จะได้รวบรวมนะให้ได้วันนี้เลยเนาะ
เออเอามานะคะ
เราเน้นทำบุญแบบรวดเร็วนะฮะ
61นะคะลายของแม่ดา
โอ้ต้นมะเฟืองต้นมะเฟืองคุณผู้ชม
061 22 33
6,000 บาทค่ะ FC
ไม่เยอะไม่เยอะนะอันนี้จะเป็นเฉพาะค่าสีส่วนค่าแรงก็น่าจะเป็นชาวบ้านเขาทากันเอง
มะไฟ
อ้าวนี่เหรอมะไฟเหรอ
อ้าวมีมะไฟด้วยนี่
อ้าวจริงเหรอมะไฟบอก
มะไฟปะมะไฟที่แบบว่า ตอนเรามามันยังเขียวอยู่เลย
อ๋อ
โอ้ต้นมะไฟ
แต่เราชอบมะเฟืองเนี่ยเราอยากกินมะเฟืองเนี่ย
มะเฟืองเอา
เนี่ยมะประโยชน์เยอะมากเลยนะมะเฟืองเนี่ย
เสือ
จริงๆ กินได้เรา
เอ๊ะ
เราขออนุญาตเก็บมะเฟืองกินเพื่อเป็นยาสมุนไพร เป็นสมุนไพรนะฮะคุณผู้ชม มันจะฝาดฝาดเปรี้ยวๆหวานๆนะฮะ
คุณป้ากำลังเก็บมะไฟมะไฟ
หวาน
หวาน
เป็นมะไฟธรรมชาติ
โอ้
เป็นยังไงธรรมชาติ
เอาก็มันหวานที่มันเกิดขึ้นเองของมันตามป่าน่ะ
อืม
แถวบ้านแม่ดา
ดาดาไปชิมแล้วดาดาไปชิมมาแล้วตอนนี้
อืม
อร่อย อันนี้มะเฟืองหวาน
มะเฟืองหวาน หวานหวานแล้วล่ะแล้วล่ะหวานหวานรีบกินรีบกินเดี๋ยวหมด
เอื้อไม่ถึง นี่นะคะ
อ่ะอย่าลืมนะฮะคุณผู้ชมติดต่อกันเข้ามานะครับ
เข้ากันนะคะก็จะสวยนะคะ ก็จะศาลาหลังนี้ก็จะเสร็จสมบูรณ์นะคะ